มาออกแล้ว ขณะนี้ปิ่นเพชรเป็นตัวนำ ที่ป้ายสี่จตุอาชาผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ เดชไม้ฟ้าที่สอง ปิ่นเพชรที่สาม ที่ป้ายสามจตุอาชายังคงเป็นตัวนำเดชไม้ฟ้าที่สองปิ่นเพชรที่สาม ต่อไปเป็นมีเพียงคุณ ขณะนี้จตุอาชายังคงเป็นตัวนำเดชไม้ฟ้าที่สองปิ่นเพชรที่สาม ที่โค้งปลายสิบออกทางตรงจตุอาชายังคงเป็นตัวนำ เดชไม้ฟ้าที่สอง ปิ่นเพชรที่สาม ขณะนี้ที่ป้ายเก้าจตุอาชายังคงเป็นตัวนำเดชไม้ฟ้าที่สอง จตุอาชาเป็นตัวนำเดชไม้ฟ้าที่สอง
3 1
ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่งจตุอาชาหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 10.34 วินาทีเดชไม้ฟ้าหมายเลข1ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 10.67 วินาทีมีเพียงคุณหมายเลข5ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 12.30 วินาที